สวัสดีค่ะแม่มาคอนนี่ค่ะ วันนี้เราพามารีวิวบ้านนะคะ หมู่บ้านทรัพย์เจริญ พิกัดนะคะ โซนวัดโขดหินนะคะ ตำบลเนินพระอยู่ติดกับใกล้ๆเนินสำลีนะคะ ทางไปมาบตาพุดหรือจะเข้าตัวเมืองก็ใกล้นะคะ หมู่บ้านนี้นะคะฟรีค่าส่วนกลางเป็นหมู่บ้านแบบ ขนาดกลางนะคะ แล้วก็ถนนดีมากๆนะคะ ถนนดีนะคะ ถนนกว้าง 6 เมตรแบบนี้นะคะ ถนนเป็นทางสาธารณะนะคะ หมู่บ้านไม่พลุกพล่านค่ะ จะเข้าเฉพาะคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็หลังนี้นะคะ พื้นที่ 68 ตารางวา 3 นอน 1 น้ำ 1 ครัว โรงจอดรถจอดในบ้านได้ 2 คัน ประตูโรงจอดรถเป็นบานสลับนะคะ ข้างบ้านจะมีสุนัขนะคะ ตอนนี้เรายังไม่คุ้นเคย ยังไม่รู้จักกันก็จะเสียงดังเล็กน้อย แต่ถ้าลูกค้ามาอยู่อาศัยเนาะด้วย ของเขาอ่ะ เดี๋ยวก็จะสนิทคุ้นเคยกันก็จะหยุดเห่าไปเองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงดังนะคะ อันนี้เริ่มรู้จักกันละ เดี๋ยวก็จะเสียงเบาลงเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันก่อนเลยค่ะ นี่หลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยว 68 ตารางวา 3 นอน 1 น้ำ 1 ครัวจอดรถในบ้านได้ 2 คันสบายๆนะคะ เป็นหลังริมค่ะ หมู่บ้านทรัพย์เจริญนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่แบบอยู่ตรงกลางตลาดแพรวดาว ออกไปทางแยกเนินสำลีปตท GC ตรงนี้นะคะ ก็ใกล้สะดวกสบายนะคะ หลังคาตรงนี้เราต่อเติมมานะคะ เป็นรูปตัว L เป็นเมทัลชีตนะคะ แล้วก็ประตูนะคะทำแน่นหนาให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นประตูเหล็กบานสลับแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เปิดสลับซ้ายฝาได้เลยนะคะ ประตูก็สูง 1.60 เมตรนะคะ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยรั้วระแนงนะคะ สูง 2.20 เมตรแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะทำให้ลูกค้าใหม่เลย แล้วก็อยู่ติดกับสวนนะคะสวนมังคุดนะคะ ก็จะมีความร่มรื่นนะคะลมเย็นมากๆ เราใส่รางน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อเติมหลังคาเมทัลชีตให้ใหม่พื้นที่ 68 ตารางวานะคะ จอดรถตรงนี้ได้สบายๆเลยนะคะ ลูกค้า 2 คันจอด 3 คันแบบเบียดๆได้ ถ้า 2 คันก็สบายๆ แล้วก็ ประตูแบบบานสลับนะคะ จอด 2 คันโล่งๆ อากาศดีเย็นมากๆนะคะ บ้านเราทาสีแบบทูโทนนะคะ เทาเข้มเทาอ่อนตัดขาวนะคะ ด้านหลังที่เห็นเป็นส่วนของห้องครัวที่เราต่อเติมเข้ามานะคะ เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้เราปูกระเบื้องให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าปูกระเบื้องแบบเต็มให้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ ของ ของทีมงานนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าบ้านกับด้านข้างบ้านแบบนี้นะคะ ใส่รางน้ำให้กับลูกค้ารอบบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นกระเบื้องเดี๋ยวปูให้รอบบ้านเลยนะคะ แล้วก็ตัวบ้านจะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ บ้านหลังใหญ่ค่ะลูกค้าต่อเติมให้เต็มแล้วก็อยู่ติดสวนเป็นหลังริมแบบนี้นะคะ ด้านหลังบ้านนะคะ ก็ เป็นแบบเจาะประตูด้านหลังวางท่อระบายน้ำให้ใหม่ ด้านหลังจะเป็นส่วนของห้องครัวที่เราต่อเติมนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ 2,150,000 บาทเท่านั้น 68 ตารางวาดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรีนะคะ พื้นที่กว้างขวางอากาศดีลมเย็นปูกระเบื้องให้เต็มหลังคาเต็มนะคะ วางระบบท่อน้ำให้ใหม่ ระบบปลั๊กไฟให้ใหม่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะทานข้าวแล้วล่ะคะ ค่ะ อันนี้เป็นข้างในบ้านนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าเรียบนะคะ กระจกรอบบ้านค่ะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวใหญ่นะคะ พื้นที่ภายในบ้านกว้างนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รายได้ลูกค้าอยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ สามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะ กู้ร่วมกันได้สูงสุด 3 ท่านด้วยกันนะคะ รายได้ 3 ท่านรวมกันนะคะ ก็ยื่นกู้ได้เลย หรือจะ 1 ท่านยื่นกู้ก็ได้ ถ้า 1 ท่านรายได้ไม่พอยื่นกู้ร่วมกันได้สูงสุด 2 คนและ 3 คนนะคะ เลือกได้เลยว่าจะกู้กี่คนนะคะ เอารายได้มารวมกัน ห้องน้ำเดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะคะ ยังไม่พาเยี่ยมชมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ด้านหลังห้องครัวกันเลยค่ะ อันนี้มองย้อนไปก็จะเป็นห้องน้ำห้องนอนด้านขวามือ2ห้อง ซ้ายมือ1ห้อง ด้านหน้าก็จะเป็นห้องโถงค่ะ ทำหลังคาหลังบ้านให้แบบเต็มแบบนี้เลยนะคะ ห้องครัวใหญ่เลยนะคะ ลูกค้า ห้องครัวใหญ่มากนะคะ มีประตูออกด้านหลังให้นะคะ ปูกระเบื้องห้องครัวให้กับลูกค้าใหม่นะคะ แล้วก็วางระบบให้ใหม่เลยนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ห้องครัวนะคะ ก็ทำให้ใหม่ต่อเติมให้ใหม่มีซิงค์ล้างจานให้ด้วย2ชุดนะคะ แล้วก็มีบานกระจกตรงนั้นนะคะ ระบายอากาศ แล้วก็มีบานประตูออกด้านข้างตรงนี้นะคะ ต่อเติมเต็มอากาศดีนะคะ เดินออกด้านข้างบ้านให้ ด้านข้างบ้านได้นะคะ ปูกระเบื้องใหม่วางระบบท่อระบายน้ำแบบนี้ให้ใหม่นะคะ อันนี้เป็นด้านข้างบ้านนะคะ ถ้าเกิดเราออกมาด้านข้างก็จะเห็นแบบนี้นะคะ มีใส่รางน้ำให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย 089-502-3270 นะคะ หรือ 096-019-9692 นะคะ หมู่บ้านทรัพย์เจริญ 68 ตารางวา 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มห้องน้ำอีก 1 ห้องสามารถเพิ่มได้เลยนะคะ เพิ่มได้มีพื้นที่เหลือนะคะ แล้วก็หน้าบ้านจอดรถได้ 2 คันสบายๆมีพื้นที่ให้นั่งเล่นด้านข้างเป็นหลังริมนะคะ ด้านข้างเป็นพื้นที่สวนอากาศดีลมเย็นมากๆนะคะ ลูกค้า ลองแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันดูก่อนนะคะ บ้านตอนนี้ได้ 70% แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรีนะคะ รายได้อยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ สามารถยื่นกู้ผ่านนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า หลังนี้นะคะเป็นหลังมุมนะคะ ทำให้ใหม่เกือบ 100% นะคะ หลังนี้ ตกแต่งทำใหม่ เกือบทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าลองเข้ามาดูก่อนตัวโครงสร้างหลังคานี่ก็คือแบบใหญ่มาก อากาศดีลมเย็นลูกค้าหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการต่อเติมได้เลย ถ้าเรามีรายได้หักรายจ่ายแล้วคงเหลืออยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถยื่นกู้ได้เลย ได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการต่อเติมเลย เพราะเราต่อเติมให้เกือบเต็มแล้ว แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับปลูกผักทำสวนจัดสวนดอกไม้ด้านข้างด้านหลังตรงนั้นนะคะทำสวนได้เลยนะคะ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นเค้าโครงที่แบบว่าเกือบสุดละ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันดูก่อนได้นะคะเผื่อ สนใจติดต่อนะคะ เราเปิด รับจองนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูกันได้เลย อย่าลืมรายได้ 22,000 บาทนะคะ สามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะ ผ่อนเบาๆแค่ประมาณ 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจฝากไว้ด้วยนะคะ หมู่บ้านทรัพย์เจริญ บ้านเดี่ยวขนาด 68 ตารางวานะคะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวจอดรถในบ้านได้ 2 คันทำประตูให้ใหม่ทำหลังคาใหม่แบบนี้เลยนะคะ เป็นบานสลับเปิดซ้ายฝาได้ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ